ครับ อันนี้ลูกชายกำลังหัดวาดสีน้ำ
ครั้งที่สอง
ครั้งแรก
ที่สอง
อันนี้เพิ่งหัดวาดวันแรก
พี่มันมีอีกอัน
ครั้งแรก
มีอีกอันนึงไม่ใช่เหรอทำเสร็จแล้วอ่ะ
อันนี้ภาพที่สอง อันนี้ภาพภาพแรก
เดี๋ยวนี้เอาแค่ต้นไม้พอขี้เกียจบุเรนบุเรนบุเรน
อันนี้ภาพแรกนะ
ตอนตอนตอนอันจริงมันต้องเป็นใบไม้ร่วงแต่ตอนนี้มันจะกลายเป็นไฟไหม้ป่า
อันนี้ภาพแรก ถ้าสวยให้คอมเมนต์มา อ่า อันนี้ภาพที่สองกำลังจะวาด
มันต้องให้มันแผ่ออกมา
ใครว่า ใครว่าเป็นศิลปินไส้แห้งดูศิลปินคนนี้ พุงโย้ย